ไปต่อกันที่คุณวารินนะคะ จากกำแพงเพชรค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวาริน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้คนกำแพงเพชรมาสองรายแล้วนะ
ตั้งแต่เริ่มต้นรายการ
คนสมุทรปราการไปไหนเนี่ยคนสุพรรณเนี่ยปกติมาทุกวันไม่เคยขาด
<laughs>
<laughs> จะเหลือจากโทรไม่ติด
สวัสดีพี่ถนอมสวัสดีพี่เอค่ะ
ครับถามเรื่อง
ค่ะ
เรื่องที่บ้านสองไร่กว่าพ่อโอนให้สามชื่อค่ะ มีชื่อพี่ชายพี่สาวและตัวหนูเอง แต่หนู
ครับ
แต่พี่ชายพี่สาวเขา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 บอกขายเพราะเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขาอยู่ต่างจังหวัด แต่ตอนที่โอนเนี่ยเขาเขาให้บอกกรมที่ดินด้วยโอนด้วยความเสน่หาแต่จริงๆแล้วหนูเป็นคนเอาเงินสินสมรสที่หนูหากับสามีได้เนี่ยมาซื้ออะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถามใหม่ถามใหม่ถามใหม่
จ้ะจ้ะ
ที่ดินที่ดินเดิมเป็นของพ่อ
ใช่ค่ะ
พ่อยกให้ลูก
แล้ว ใช่ค่ะสามชื่อ
แล้วก็ใส่ชื่อลูกไว้เป็นเจ้าของร่วมกันสามคนใช่ปะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใส่ชื่อร่วมกันสามคนอ่าแล้วยังไงต่อ
แล้วทีนี้พี่ชายพี่สาวหนูเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่กำแพงเขาอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ก็บอกขายให้หนู
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วหนูก็ได้เอาเงินสินสมรสระหว่างที่หนูทำกับสามีน่ะซื้อคืน
ครับ
แต่
อืม
ตอนที่สลักหลังน่ะได้
ซื้อเดี๋ยวนะซื้ออีกสองส่วนนั้น
โอนด้วยความเสน่หาค่ะ
ซื้อซื้ออีกสองส่วนนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ซื้อที่พี่ขายอืม
ใช่ค่ะซื้อสลักหลังไปแล้วเป็นชื่อหนูหมดแต่โอนด้วยความเสน่หาอย่างเงี้ยค่ะกรณีนี้ภายหลังพี่ชายกับพี่สาวจะมาฟ้องร้องคืนได้ไหมคะ
อันนี้ถามเผื่อไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเผื่อกังวลนะคะ
ถามเผื่อ อืม
ถ้าหนูเสียชีวิตไปอย่างเงี้ยค่ะ
จะไปกัง จะไปกังวลเรื่องอะไรแล้วจะไปกังวลเรื่องอะไรแล้วไม่ควรจะกังวลจนเกินเหตุนี่ฟังรายการ
มันโอนมาเป็นชื่อเราแล้วนี่
ค่ะ
นี้จนกระทั่งกังวลไปก็ไม่ดีเหมือนกัน
เครียด
ใช่
นะ
ไม่กล้าไม่กล้าเป็นในคุณพี่
ใช่
ฟังดูฟังรายการนี้เราไปไปกังวล
สาวเลย กลัวจะในเลยคุณพี่สาว
ใช่
เอ
พี่สาวบอกว่าเอ้ยก็ในเลยคุณเอาคืนมา
อทำไมจะไปเจ็บถ้าพี่สาวเขาเจ็บป่วยก็ดูแลเขา
เอาค่ะค่ะ
<laughs>
นะ
อย่างนั้นแน่นอนค่ะต้องเอาเขามาอยู่ด้วยแล้ว
อ่
แต่ว่าทีนี้
เออถ้าแค่นั้น
า
กรณีนี้
เออ
พี่ถ้าพี่ถ้าหนูเสียชีวิตไปพี่ชายพี่สาวจะฟ้องร้องคืนได้ไหมคะแค่นั้นแหละค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณจะไปขายให้คนอื่นเขาก็ได้โยนต่อไปให้เขาก็ได้ไม่มีปัญหาครับเอาว่าสิ่งที่คุณกังวลเนี่ยไม่มีปัญหาครับไม่ต้องห่วง
ค่ะ ค่ะค่ะ
พี่สาวจะมาเรียกเอาคืนได้ในกรณีที่เราประพฤติเนรคุณกับเขาเพราะไปบันทึกกันไว้ว่าเป็นการให้โดยเสน่หา
อ๋อค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเราไม่บันทึกเนรคุณกับเขาก็ไม่มีปัญหาครับ
ค่ะค่ะค่ะ
และสมมุติว่าถ้าพี่ขายไปก่อนหรือพี่โอนให้ลูกไปก็จบครับก็จะไปเอาคืนอะไรไม่ได้ใช
เอา ค่ะ อ๋อ
อืม
่ไม่ต้องกังวลพี่วาริน
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ จ้า
สบายใจนะไม่ต้องห่วงนะ
จ้า
พี่น้องกันดูแลกันดีที่สุด
ค่ะแต่หนูก็เตรียมไว้แล้วล่ะค่ะพี่ชายพี่สาวลำบากมาหนูก็เลี้ยงหมดแหละค่ะเพราะหนูก็
ดี
เออ
เลี้ยงพ่อกับแม่มาจนเสียชีวิตด้วยกัน
ค่ะ
นั่นแหละ
หนูเป็นคน
เออ
เลี้ยงหมู
สุดท้องอะค่ะ
เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เรายังเลี้ยงมันได้เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องทำไม
ใช่
ใช่ค่ะ
เลี้ยงไม่ได้นะเออ
สบายสบายอืม
ใช่ค่ะ
โตมาด้วยกัน
อ่าเราแต่ทีนี้ต่างพี่สาวก็มี
บางคนบอกว่าเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงได้ที่มันไม่
มันไม่ได้
พี่
บ่นนะเลี้ยง
คุณ
เขยพี่ชายก็มีพี่
คนบ่นน่าดูเลย
อ๋อ
สะใภ้อะไรประมาณนี้มันก็จะ มันก็จะไงอ่ะเขาก็ต้องรักลูกรักเมียเขาอะไรอย่างนี้
อืม
เออเออเออ
ประมาณเออ
ครับไม่มีปัญหานะไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวลครับ
มันต้องคิดเผื่อไว้ค่ะ จ้าจ้าจ้า
คิดเผื่อไว้ คิดเผื่อไว้โอเ
จ้าขอบ
ครับสวัสดีครับ
ค ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
เอาว่ามาเรียนรู้กันแล้วกันนะ
ใช่
อ่าการให้โดยเสน่หาการการที่เขาให้เนี่ยถ้าต่อมาผู้รับเนี่ยประพฤติเนรคุณต่อผู้ให้เนี่ยผู้ให้มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรียกเอาเงินคืนเรียกคืนทรัพย์นั้นได
อืม ประพฤติประพฤติเนรคุ้ณ เช่น ไม่เลี้ยงดู ยามแก่เฒ่าชราหรือด่าถึงพ่อถึงแม่อย่างนี้ไหมคะ
แต่มันก็ยากนะเอ๊นะมันมีอยู่สามข้อเหตุของการประพฤติเนรคุณน่ะนะและจะเรียกเอาคืนมีอยู่สามข้อทั้งสามข้อลงท้ายคำว่าร้ายแรงหมด
อืม อ่า
ด่าพ่อด่าแม่ไอ้แก่อีแก่ยังยังไม่ร้ายแรงนะ
อ่าฮะ
อ่า อย่างเงี้ยนะ
ค่ะต้องมีคำว่าร้ายแรงพ่วงท้าย
อืม ต้องร้ายแรงต้องร้ายแรง
อืมไปเอาไปศึกษาดูค่ะว่ามีอะไรบ้างสามข้อที่ว่า
เออ ใช่ครับ คือกฎหมายเขาเขียนไว้ครอบคลุมถามว่าถามว่าถ้าเขาประพฤติเนรคุณได้ไหมเอาคืนได้ไหมเอาคืนได้ครับ
อืม
แต่ว่าเวลาการจะฟ้องกันจริงๆเนี่ยมันง่ายหรือยากมันยากเหมือนกัน
ไหนฮะ
มันยากอืม
นะ โอเค